สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็กลับพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับก็มีรุ่นนี้เลย Yamaha อาร์ สิบห้า นะครับ คันนี้เป็นรุ่น โฉมใหม่นะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีมีปัญหาอะไรนะครับ มีปัญหาคือน้ำเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ น้ำมันหายจากหม้อน้ำนั่นเองนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่ารถเกิดอาการแบบนี้นะมาดูกันใกล้ๆให้เราเวลาเราขี่รถไปนะเครื่องร้อนนะครับไม่ใช่เวลาเปิดด้วยกุญแจนะเวลาเครื่องยนต์ร้อนคือเราขี่ไปนะครับแล้วเกิด ไฟตัวเนี้ยสัญลักษณ์นี้เกิดโชว์ขึ้นมานะครับสีแดงๆนี่นะให้เราสังเกตตรงนี้สีเขียวกับสีแดงสีส้มเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับสังเกตตรงไฟแดงอย่างเดียวนะครับถ้าเราขี่ไปแล้วร้อนแล้วไอ้ไฟตัวเนี้ยโชว์ขึ้นมาสาเหตุก็คือน้ำในหม้อน้ำเราเนี่ยมันหายไปเยอะนะครับ อ่ามันเสี่ยงต่อการที่น้ำจะแห้งนะครับ น้ำแห้ง ก็ไม่ได้แตกต่างจากน้ำมันเครื่องแห้งนะครับเครื่องน็อกเครื่องพังได้เหมือนกัน นะครับแล้วน้ำปกติรุ่นนี้นะน้ำส่วนใหญ่ที่ผมเจอจะไม่หายออกข้างนอก คือพวกท่อน้ำอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยรั่วแต่ที่เจอน้ำเข้าไปในเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ อ่ะน้ำจะหายเข้าไปแล้วไปผสมกับน้ำมันเครื่องนะครับเรามาดูตรงนี้เลยนะครับถ้าน้ำเข้าไปในน้ำมันเครื่องมันจะเกิดปัญหายังไงนะ นี่คือปัญหาที่ตามมานะครับ เห็นไหม ตรงนี้คือคราบน้ำมันน้ำมันเครื่องกับน้ำผสมกันนะครับจะกลายเป็นสีนี้ อ่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่น้ำมันเครื่องแล้วใช่ไหม เพราะคุณภาพน้ำมันเครื่องจะหายไปแล้วเพราะไปน้ำไปผสมซะแล้วนะครับมันก็จะเกิดความเสียหายต่อชิ้นส่วนอะไรที่อยู่ภายในเครื่องทันที เห็นไหม คราบที่ออกมาเป็นขี้โคลนนั่นแหละเออเป็นชานมใช่ไหม
ขี้โคลนเลย เออ ใช่
เป็นรูปชานมนะครับเนี่ยไส้กรองน้ำมันเครื่องก็ต้องได้เปลี่ยนนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ ครับอยู่ด้านข้างเราก็ต้องได้ถอดผ่าข้างออกมาเพื่อล้างทำความสะอาดน้ำมันเครื่องนะครับความเสียหายทางฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็เหมือนกันเราก็ผ่า ข้างไปที่ฝาครอบจานไฟนะครับผ่าออกมาก็เหมือนกันเห็นไหม เต็มเลยนะเลอะ ดูสิ เพียบเลย นะ เป็นก้อนหมดนะครับถ้าฝืนใช้ไปมีปัญหานะครับ อะไรชิ้นส่วนข้างใน ใช้ไม่ได้เลยแหละเสียหายนะครับปั๊มน้ำอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้านข้างตรงข้างฝาสูบตรงนี้นะครับจะมีท่อน้ำอยู่ตรงนี้นะชุดปั๊มน้ำคืออยู่ตรงนี้เลย ครับเนี่ยนี่อยู่ตรงนี้ อ่า นะครับทีนี้เรามาดูเราแก้ไขยังไงคือเราจะเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับความเสียหายก็คือ ที่เราต้องเปลี่ยนอันดับแรกก็คือซีลปั๊มน้ำนะครับ ซีลปั๊มน้ำเนี่ย ต้องเปลี่ยนเลยตัวนี้คือรั่วจะมีตัวนี้ลูกปืน ลูกปืนแกนปั๊มน้ำก็โยกนะครับก็จะส่งผลเสียเหมือนกันเราต้องเช็คดูด้วยนะไม่ใช่เปลี่ยนแค่ซีลปั๊มน้ำอย่างเดียวถ้าเปลี่ยนซีลปั๊มน้ำไปแล้วลูกปืนมันโยกนะครับมันก็รั่วอีกเหมือนเดิม นะ ต้องเปลี่ยนลูกปืนด้วยนะครับคันนี้ แล้วก็อันนี้ใบพัดแกนมันเนี่ยเป็นตามดเยอะ น้ำก็รั่วเหมือนเดิมครับต้องได้เปลี่ยนใบพัดปั๊มน้ำนะแล้วเราต้องมาดูความเสียหายด้วยว่าแต่ละคันเนี่ยมันเสียหายแบบไหนถ้าแกนมันยังใช้ได้มันไม่เป็นตามดเราก็ไม่ต้องเปลี่ยน ใบพัดปั๊มน้ำนะครับมันมีแท้มีเทียมก็ อยู่ที่ระยะเวลาการใช้งานนะครับ ใช้ของแท้ของดีมันก็ใช้ได้นานนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นคันนี้ เราก็ได้รู้ไปแล้วว่าถ้าเกิดลักษณะ ที่อาการเป็นแบบนี้ก็คือน้ำ ไฟโชว์นะแล้วน้ำเนี่ย เข้าไปในเครื่องนะครับเราก็ต้องได้ แก้ปัญหา ลักษณะแบบนี้แหละนะครับการแก้ไขนะสำหรับรุ่นนี้ Yamaha อาร์ สิบห้า นะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะได้ความรู้กันไปอีกอย่างหนึ่งนะครับในการแก้ปัญหารถ สำหรับรถรุ่นนี้ Yamaha อาร์ สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี นะครับอ่ะเอาไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ